พ่อแม่ ต้องอบรมสั่งสอนลูกในทางของพระเจ้า ด้วยหลักความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่รักลูกต้องสอนลูกด้วยความจริงในพระคำ ของพระเจ้านะครับแล้วก็ลูกๆพระคัมภีร์บอกว่าให้เชื่อฟังพ่อแม่ ด้วยใจนอบน้อม และให้เกียรติแก่พ่อแม่นี่คือหลักใหญ่ๆนะครับมีรายละเอียดเยอะแยะมากแต่ถ้าหากว่าครอบครัวเดินตามนี้นะครับ อยู่ในกรอบอันนี้เนี่ยจะเป็นครอบครัวที่เกิดผล แน่นอนทีเดียวนะครับเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยอยากจะอวยพรทุกครอบครัวอยู่แล้ว นี่เป็นแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ทำไมครอบครัวบางครอบครัวพระเจ้าอวยพรไม่ได้เกิดผลที่ดีไม่ได้ก็เพราะว่าไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยโครงสร้างเหล่านี้มันถูกทำลาย มันสับสนมีปัญหานะครับมันก็เลยเป็นรูรั่วนะครับเทมาเท่าไหร่รั่วหายหมดนะกลายเป็นครอบครัวที่ขาดพระพร เกิดแห้งไปนะและเป็นปัญหาครอบครัวที่เกิดผลนะครับหัวหน้าครอบครัวเนี่ย เป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าพระเจ้าทรงประทานสิทธิอำนาจในการนำครอบครัวให้กับสามี ให้กับพ่อในที่นี้เราจะเห็นตัวอย่างที่ดีนะครับโยชัวเขาประกาศชัดเจนแต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเรา จะปฏิบัติพระเจ้าผู้ที่ตัดสินใจ ผู้ที่เลือกผู้ที่ใช้สิทธิอำนาจกำหนดว่าครอบครัวนี้จะอยู่เพื่ออะไรทิศทางที่ครอบครัวนี้จะเดินไปคือใครเป็นผู้กำหนดคือหัวหน้าครอบครัว คือ สามี คือพ่อ ถ้าเราไม่กำหนด คนในครอบครัวต่างคนต่างก็เดินไป ผมปล่อยให้ลูกผมเลือกไม่ได้ ผมรักลูก มากจนไม่อนุญาตให้เขาเลือกว่าเขาจะเดินทางกว้างหรือทางแคบผมบอกเลยว่าต้องเดิน ทางแคบ ผมจะทำทุกวิธีทาง ให้ลูกเนี่ยเดินในทางแคบเพราะรู้ว่าปลายทางคือชีวิตนิรันดร์ มีพ่อแม่คนไหนบ้าง ถ้ามาถึงทางแยกรู้ว่าทางนี้ลงเหว ทางนี้ไปถึงจุดหมายปลายทาง แล้วลูกเรากำลังมาแล้วเราก็บอกลูกเลือกเอาเองก็แล้วกันนะลูกจะไปทางไหนนะ ก็แล้วแต่ลูกนะ มันจะเป็นพ่อแม่แบบไหนเนี่ย แล้วปล่อยให้ลูกเลือกเองถ้าก็เกิดเลือกทางนี้ลงเหว เราไม่รู้สึกผิดเลยหรือ เราไม่รู้สึกแย่เลยหรือ เราจะบอกว่ามันก็เลือกเองก็เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่โยชัวซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเขายืนขึ้นมาแล้วก็ประกาศและภรรยาก็เห็นด้วยลูกๆก็เห็นด้วยเราจะเดินไปด้วยกัน <coughs> ในเส้นทาง <coughs> ที่นำไปสู่ ชีวิตนิรันดร์นะ